โอ้ย เอ้า มันสิมีคนมาบ่นอหึหม่องนี่แหม อุตส่าห์มานั่งอยู่คือหม่องคนทางผ่านอยู่ใดล่ะนี่แหม กูบ่ขายอัน กูกูกูอยากขายเห็ดนี่แหม เฮ้ยบ่มีบ่คนแหม
ยายอันนี้มันนางเป็นบ่าอีหยังอยู่เนาะบ่าเนาะ
ฮะ เอ้า โอ้ย
อิหยังล่ะยายมาไวๆแบบแบบ
มึงมามึงมา ฮะ
ขายหยัง
เห็ดเห็ด
ฮะติโทเฮ็ดบ่
เออ
อุ้ย อยากได้อยู่ติละยายข่อยละมากเฮ็ดแห่งใดนี่
โอ้ย
เออ
เฮ้ยหวานได้แกงเดียวนี่
หวานบ่ยาย
เห็ดนี่เพราะว่าฝนบ่ห้ามจักเถื่อใดเก็บออกมาจากป่าไม่ ไม่ไม่สดสดๆนี่แหม่
บ่
เออ
อุ้ย
อุ้ยอันพ่อใหญ่ผัวดอกแล้วเอามาแล้วบ่ฮู้ขาย อืม
อัน
เขานี่บ่ฮู้ขายใด
เออ
คันบ่แม่นเมียมาขายแล้วบ่ได้หยังดอกมีแต่กิน
โอ้ยเราไปหาแล้วก็เมื่อยบ่แห้งแล้วเจ้าก็ต้องมาขายมันถูกต้องเลยตัวยาย
เฮ้ย กูก็อยากให้ไปขายมาให้กูใส่แน่น่ะล่ะให้แต่กูมาขาย
เอากระเจ้านั่นล่ะยายอันอันจะสิเอาจักบาทล่ะนี่เขาขายจังไดนี่
เฮ้ย โอ้ยสองกล้องนี่
โอ้ยบ่เอ้ยบ่ต้องเว้ามากข่อยสิให้เจ้ากองละร้อย
สอง ฮะ
สิให้กองละร้อยข่อยลิโตนผู้เฒ่าไปหาเฮ็ดนั่นนะกลัวสิได้ไปแล้วบ่ยุ่งกัดข่อยเข้าใจดอกข่อยเคยเข้าป่าเสื้อข่อยนี่ เออ
เท่าไหร่ก่อนนี่สิให้
กองละร้อย สองกองก็สองร้อย
บ่แม่น
ฮะ บ่แม่นบ่
สองกล้องนี่กูสิเอาห้าสิบบาท
อุ้ย มันแม่นอยู่บ่ล่ะยายข่อยบ่อยากเอาเปรียบผู้เฒ่าเด้ยาย
แม่ โอ้ยขันเว่าอย่ามาเถียงกูแหม
ฮะ เอ้า ข่อยบ่อยากเอาเปรียบผู้เฒ่านี่จะเสื้อข่อยนี่คันข่อยสิเอาเหมาเบิดเลยนี่สองกองนี่
โอ้เมาหมดนั่นล่ะกูสิเอาห้าสิบบาทมึงเสกกูเท่าไหร่
เออ อุ้ย ห้าสิบบาทข่อยบ่ได้ข่อยข่อยข่อยบ่อยากเอาเปรียบเจ้าข่อยบ่เอา
เอ้า
เออ
มึงสิเอาเท่าไหร่
ข่อยสิเอากองละร้อย
โอ้ยบอยอีนี่มึงไม่ได้เอาเปรียบกูดอกมึงยังสิมาถาเถียงกูอยู่นี่
เอ้า
ห่วย
อุตส่าห์ข่อยสิซอยเจ้าได้ยายนี่ข่อยสงสารคนเฒ่ามาทำมาหากินหาเงินข่อยลิโตนลิโตนเจ้าหูบ่ เออ
เท่าไหร่ก็
กองละร้อยสองกองก็สองร้อยข่อยจ่ายสดเลยนี่ข่อยสิควักเงินแล้วนี่เอาจังไดเจ้าขายบ่
โอ้ ยกูก็บ่เอาดอกกูสิเอาห้าสิบบาทมึงได้ยินกูเว้าอยู่บ่เดียวนี่
อุ้ยข่อยบ่เอาดอกจังซั่นไปขายให้ผู้ใหม่โลดจังไดก็บ่ได้ดอกข่อยบ่ซื้อดอกอุ้ย ยาย
ไปตายทางไหนกลับไปเด้อสิมาต่อกูวะนี่แหม่ ห่วยกูนี่เห็นแต่กูจังสิกูก็บ่ได้เอาเปรียบผู้ใดใด กูสิขายสองก้อนห้าสิบบาทมึงสิมาให้กูสองร้อยจังใดอีบ้ามึงคือหนีไปไหวแท้มึงสิติดเกิบกูนี่แล้วสิมาให้กูสิมาต่อกูจังสิกูบ่เอากูสิเอาสองก้อนห้าสิบบาทบ่ฮู้เรื่องฮู้ภาษาแห่งอีผากอันนี้